Intro Yo bro มาแล้ววันนี้ Azar จีบสาว EP 16 สาวผมสั้น สักลาย คือลือแบบคือลือภูเขาไฟระเบิดด้วยคนเนี้ยเอา ขอถามหน่อย ใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้อ่ะ ถ้ามันไม่แจ้งเตือนอ่ะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมอ่ะ คือแบบว่า คลิปที่แล้วอ่ะ เหมือนมันไม่แจ้งเตือนอ่ะ คลิปที่แล้วอ่ะ สมมติถ้าลงคลิปนี้ไป เอ้ย ไม่สมมุติอ่ะ คือกูลงแล้วตอนเนี้ย คลิปเนี้ยที่พวกเองดูอยู่อ่ะ ถ้ามันไม่แจ้งเตือนอ่ะ เองคอมเมนต์บอกข้าหน่อยว่ามันแจ้งเตือนไหม หรือว่าไม่แจ้งเตือน โอเคนะ โอเคนะทุกคน ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดลง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อย เป็นกำลังใจ โอเคนะ ไปดูนะ Azar จีบสาว 1 2 3 ไป เฮ้ย
อะไร
คนน่ารักอ่ะ
ใครพม่า
ไม่ เราบอกว่าผ้าม่าน ผ้าม่าน
อ๋อ
ใช่
คิดว่าพม่า
เมื่อกี้เราไม่เห็นเธอไง เราก็คิดว่าผ้าม่านมันเล่น Azar นะเมื่อกี้ เธอมีแฟนยังเนี่ยเธอมีแฟนยังเนี่ย
อยู่ ฮะ
มีแฟนหรือยัง
ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอา ไอ้พวกนั้นมันน่าจะตาบอดนะไอ้พวกนั้นนะที่มันไม่เอาเธอเนี่ย
เราอยู่นู้นไปที่เรา
เธออยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับพี่กับน้อง
พี่กับน้อง อ๋อ เธอรับสมัครคนรู้ใจไหมอ่ะ รับสมัครคนรู้ใจแบบว่า รับสมัครแฟนไหมอ่ะ
รายการ
หลายกาดอะไร เราก็ถามดูไง เธอชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเป็นแบบรีโมทก่อนแป๊บนึง
ได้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  เรารอได้เสมอแหละ รอ2 ปี3 ปีเราก็รอได้ถ้าเป็นเธอน่ะ เธอไม่แสบตาเหรอถามจริงไฟกระพริบเนี่ย เธออายุเท่าไหร่เนี่ย
มันไม่ใช่
เธออายุเท่าไหร่ เธออายุเท่าไหร่
16
16จริงปะเนี่ย
จริงโอ้ยมันสูงเกิน
ชอบรุ่นพี่ไหมอ่ะ ชอบรุ่นพี่ไหมอ่ะ
ชอบมาก
ชอบมั้ง
ชอบมากชอบมาก
อ๋อชอบมาก งั้นเราก็มีสิทธิ์แล้วแหละถ้างั้นอ่ะ เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่นครปฐม
นครปฐมเหรอ เคยมาเที่ยวกรุงเทพไหม
ตอนนี้เราอยู่ชนพัทยา
อ๋อ อยู่พัทยา ถ้าเธอมาเที่ยวแถวกรุงเทพเมื่อไหร่บอกนะ เดี๋ยวเรา พาเที่ยว เธอสักลายด้วยเหรอ
สักค่ะ
เราก็จะสักเหมือนกันอ่ะ
สักอะไร
เราว่าเราจะสักไอเนี่ยเธอ ลายจิ้งจกอ่ะ สักตรงคออ่ะ เรียกเสน่ห์
ก็สักดิ
เราก็จะไปสักจิ้งจกพ่นไฟอ่ะ ต้องทำยังไงหนอถึงจะได้จับจอง
ดับ
จับจองถ้าจองทำไมมัน อย่างนั้นน่ะ เธอชื่ออะไรเนี่ยเรายังไม่รู้จักชื่อเธอเลย
ชื่อโบน
ชื่ออะไรนะ
บน
บน
อืม
ชื่อบน
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไป
งั้นเรา งั้นเราชื่อล่างแล้วกันถ้างั้นน่ะจะได้คู่กัน เราเบอร์เบอร์ไงไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
ฮะ
เรารู้สึกเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้
ทำไม
เบอร์แบบว่ารักแถบแบบว่ารักเธออะไรเงี้ย
เบอร์รักแท้
โอ้โหสำลักเลยสำลักเลย
เรารักนมอ่ะ
คิดว่าสำลัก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 ความแบบว่าความเลี่ยนของเราหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอก เรารักแท้ ไปเล่นเกมเถอะไป
เราไม่ได้เล่นเกม
ทำอะไร
เรานั่งเล่น Facebook ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะแล้วเราก็คุยกับเธอเนี่ยแหละ
สาวบอกว่าดูหนังโป๊
อะไรนะ
ใช่เปล่า พี่สาวบอกแอบดูหนังโป๊ใช่เปล่า
ไม่ได้บ้าจะดูทำไมเนี่ย เราไม่ดูหรอกหนังโป๊อ่ะ
ใช่ไหม
หนังโป๊คืออะไรเรายังไม่รู้จักเลย
อืมหนังโป๊ นี่ไข่สื่อหรืออะไรวะ
เราไม่ดูหรอก เราไม่ชอบน่ะเราดูแค่เธอเราก็รู้สึกหวั่นไหวพอละเราไม่ต้องดูหรอกหนังโป๊อ่ะ
หนังโป๊มันไม่ได้หวั่นไหวเลยนะเธอ
ไม่ไงเราเป็นคนดีไงเธอเราไม่อยากดูอ่ะ โอเคโอเคเราไปก็ได้ ใจเราก็ไม่อยากไปหรอกใจเราก็อยากอยู่กับเธอเนี่ยแหละแต่เธอ
อืม
กลัวเธอจะไม่รับรักเราอ่ะกลัวเรากลัวอกหักน่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ดิ เราไม่อยากอกหักไง ดูหน้าตาสวยๆอย่างเธอมันน่าจะมีคนจีบเยอะอะ
ไม่มี
เป็นไปได้ยังไง ถ้าไม่มีงั้นเราจีบเธอวะล่ะ
พี่บอกว่าโสดลูกติดสนใจไหม
โสดโสดแล้วนะ
โสดลูกติดสนใจไหม
เราสนใจเธออะเราไม่อยากเราสนใจเธออะ
เราโสดสนิทโสดแบบ โสดมาก
เธอก็เหมือนเราเลยเราโสดมา18 ปีแล้วเนี่ย
ๆจริง
จริงๆ18
โสดมากี่ปีนะ
18
18ตอนนี้เท่าไหร่
ก็ตอนนี้18ไง
โสดมา18 ปีแม่ ก็ไม่เคยมี เชื่อดีไหม แม่บอกมันต่อ
จริงๆอันนี้จริงๆไม่เชื่อเธอไม่เชื่อเธอลองแบบว่า
อาจจะ
ลองมาบ้านเรามาไหว้แม่เราก็ได้แล้วก็ถามดูว่าเราเคยพาผู้หญิงคนไหนเข้าบ้านหรือเปล่า
อาจจะเข้าโรงแรมไม่เข้าบ้านใช่ปะ
ไม่ถ้าเรามีแฟนเราก็ต้องเปิดเนื้อเปิดตัวดิใครบ้าจะคบกันแอบแอบมันไม่ดี
มันไม่ได้แอบมันแค่เปิดสถานะแค่ไม่ได้เอามาบ้านเฉย
โอ้เธอถามเพื่อนๆเราก็ได้เราไม่เคยมีแฟน
ๆอาจจะชอบผู้ชายก็ได้
บ้าเราชอบเธออะเราไม่ชอบผู้ชายอะ
ไม่มีแฟนแต่มีเมีย
เราปัดเธอมาอย่างเงี้ยเราเห็นรูปโปรไฟล์เธอแล้วเรา spark เลยอะ
ฮะ
เธอดูอะไรอะเธอดูโปรไฟล์เราเหรอ
เราดูเธอทะลุถึงหัวใจเธอ
อะไรนะ
เราดูเธอทะลุถึงหัวใจ
อ๋อ เธออย่าพูดเล่นนะเราเอาจริงนะเนี่ย
เธอเกิดวันอะไร
จบละ วันเราเกิดวันจันทร์ทำไมอ่ะเธอดูดวงเหรอ
เธอชู
เจ้าชู้อ่ะบ้าเราไม่ได้เจ้าชู้
เมื่อตา
เธอเป็นหมอดูเหรอ เธอรู้ได้ไงว่าเราเจ้าชู้
ชูชูแหละ
บ้า
ตอนที่เจอ
เราไม่เจ้าชู้เรารักเดียวใจเดียว ไม่เชื่อก็ลองคบกันสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้
อาทิตย์เดียวเองเหรอ
อ้าวสมมุติเธอแบบว่าไม่ถูกใจ จะได้แบบว่าเลิกลากันได้ไงแต่ใจจริงแล้วอ่ะเราอยากคบกับเธอตลอดไปเลยแหละ
กูจะอ้วก พี่บอกคุณจะอ้วก
ก็แสดงความจริงใจให้ไงจะอ้วกอะไรอ่ะ บ้านเธออยู่แถวไหนอ่ะบ้านเธออยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่เนอะองค์พระอยู่ที่นครปฐมองค์พระ
หรอบ้านเราอยู่แถวแถวเนี่ยเธอแถวแถวคลองอ่ะแถวแถวคลองอ่ะ
ของอะไร
คลองนี้กูจนคนนี้กูจองน่ะ
พี่กู
ได้ป่ะบุ๊กเนี่ยได้ป่ะได้ป่ะ ไม่ได้เหรอโอ้เธอไม่ชอบให้คนยิงมุกเหรอหรือว่าคนมาจีบเธอเยอะแล้วเธอเบื่อแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
หรอ อืม หน้าตาของเรา พอที่จะแบบว่าเป็นแฟนเธอไม่ได้เลยหรือไงวะ
ตา
เราคงต้องทำใจ
คงไม่ ได้
นอนไม่หลับร้องไห้ฟูมฟายอีกแล้วคืนนี้
แหม
อุตส่าห์เจอแบบว่า รักแรกพบ แต่รักแรกพบคนนั้นเขาไม่รับแรกเขาไม่รับรักเรา
อืม อันนี้นี่พูดแบบนี้กี่คนแล้ววะ อยากเจอ
บ้า
เอซ่า
เราจะพูดเราจะพูดหลายๆคนเพื่ออะไรอ่ะเธอเราชอบเธอแค่คนเดียว เธอไม่เชื่อเราอ่ะเธอจะให้เราพิสูจน์ยังไงอ่ะ
ที่เธอ
บอกรักเธอทุกวันก็ได้นะถ้าเรามีเฟซด้วยกันอ่ะ หมากับแมวเธอชอบอะไรอ่ะ
ฮะ
หมากับแมวเธอชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบคุณ
เฮ้ยเธอชิงเล่นก่อนนะเนี่ย
ก็ชอบคุณ
<laughs>
นอนนะไปนอน
เธอพูดเล่นแต่เราเอาจริงนะเนี่ย เธอรำคาญเราไหม
ไม่อะ
เธอก็อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะอยู่เป็นแฟนเธอเอ้ยอยู่เป็นเพื่อนเธอ
จะไปนอนแล้วเราง่วง
เธอจะนอนแล้วเหรอ หวังว่าเราจะฝันถึงกันนะวันเนี้ย นั่นเน่ เอาจริงนะเธอพูดเล่นการกระทำเล่นๆของเธอเนี่ยแต่เราคิดจริงนะเนี่ย
ฉันจริงจังแก
เนี่ย
มาเป็นผัวฉันนะพร้อม
มาดิมาดิเอาเธออย่าขี้โม้เลย เธอยังแหวะมุกเราอยู่เลย โอเคเธอเราไปละเราไปละ มี warp ไหมมี warp ไหม
เฟซ
IG ไออ๋อเอาเฟซก็ได้
น้องบนจุอ่ะ
น้องบนจุมันจะเจอไหมเนี่ย
น้องบนน้องเขียนว่าน้องบนมันขึ้นน่ะ คอยดู
อ๋อ
น้องบลอบนนะน้องแล้วก็บลอแล้วก็ เว้นวรรคมันน่าจะขึ้นแหละ
หรอแสดงว่าเธอเป็นคนดังแน่เลยถ้างั้นอ่ะ
ใช่ ไม่ดังหรอก
ผู้ติดตามเยอะแน่เลย
ไม่เยอะไม่เยอะเราเพิ่งจะเล่นเฟซ
หรอ คิดว่าเธอเป็นแบบว่าดาวติ๊กตรงดาว TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่นะผู้ติดตามแสน200,000 300,000
น่ะบอกแล้วเธอเป็นคนดังเธอเป็นดาว TikTok
แล้วคนแค่รู้จักเยอะเฉย
อ๋อ เราขอเกาะเธอดังได้ไหมอะ
เกาะอะไร
เกาะดังอะ เราฝันว่าเราอยากเป็น อยากเป็นดารา อยากไปเล่นหนังช่องเจ็ดอ่ะ
มาเล่นหนังกับเราไหม
หนังช่องเจ็ดอะเหรอ
ส่วนตัว
หนังส่วนตัว หนังอะไรอ่ะ <laughs> หนังไก่ทอดเหรอ
มันคุยกับผัวมาแล้ว
อ้าว เนี่ยเราก็มาคุยกันสองคนเนี่ยเธอ เราจะได้แบบว่าปรับความเข้าใจเราจะได้อยู่กันได้นานๆหน่อย ปีใหม่เธอไปเที่ยวไหนอ่ะ
ฮะ
ปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ไม่รู้
หรอมีคนไปเขาน์ดาวน์ยังอ่ะมีคนมีคู่ไปเขาน์ดาวน์หรือยังอ่ะ
มีแล้วเฮ้ย
มีแล้วเหรอ
ยัง
หลุดแล้วเธอหลุดแล้วเธอหลุดแล้วเธอมีแฟนแล้ว
อะไรเธอบ้าวันเรายังไม่ได้รู้ว่าเราจะไปไหนเลยเราไปไม่แต่กับแม่หรอน่าวันที่25เราก็ไปต่างจังหวัด น่าจะโดนกักตัว
อ่ะ
เออน่าจะไม่ต้องเข้าดาวค่ะโดนกักตัว14 วัน
กักตัว14 วันเธออะนะ
อืม
อ้าวเธอไปเที่ยวไหนมาเธอไปเยอรมันมาเหรอ
ไม่ใช่เราจะไปต่างประเทศ
อ๋อจะไปต่างประเทศไม่ใช่เราไป search เฟซเธอ แล้วแบบไอ้นี่เลยนะ
เป็นไง
แบบว่าขึ้นสถานะอยู่เงี้ยไม่เอานะเธอ
ก็ไปสิไปเดี๋ยวนี้เลยไปไปไป ไป
เดี๋ยวเราคุยกับเธอก่อนไม่ใช่เรา search ไปอ่ะขึ้นสถานะใครก็ไม่รู้อ่ะ เราอกหักเลยนะเว้ย เธอได้ยินเราไหมเนี่ย
อะไรทีหลังว่าไงคะ
เราก็ถามเราถามว่าเธอไม่ให้เราไปหรอ
ไปไหน
แล้วก็เธอไม่สนใจเราอ่ะ
ไม่ให้ไป
เธอไม่สนใจเราอ่ะเราน้อยใจอ่ะ อ้าวเธอนอนแล้วเราคุยกับใครเนี่ยเธอจะให้เราคุยกับผ้าม่านเหรอเนี่ย
บัวไม่ต้องแกล้งมันรำคาญ
เข้าไปนอนไป
ไปนอนไป
ไปนอนไป
โก
งี่เง่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวบัวไม่ต้องวิ่งเข้ามา
Good night
นิสัยมันดี
Good night
baby
เจอกันในฝันนะครับ โอเคนะ เรา add เฟซเธอไปอ่ะเธอจะรับ
add เฟซ
add เราหรือเปล่าเนี่ย
add มาดิบอกชื่อเฟซด้วย
เธอจะ ชื่อปรมาศเอ้ยปรเมศปรเมศขุนทองจันทร์
ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
อะไรนะปรเมศ
ใช่ปรเมศ
โอเค add มาเลย
ได้เดี๋ยวเรา add ไปเธอต้องรับนะถ้าเธอไม่รับเราโกรธ
โอเค
ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ได้โอ๊ย ในที่สุดเอ้ยเหมือนเคยเจอเลยวะ เธอเป็นเน็ตไอดอลไปน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เธออยู่กับใครเนี่ย
มีคนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวมีแฟนยังมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะโสด
โสดเหรอ รับสมัครไหมรับสมัครแฟนไหมอ่ะ
รับสมัครตลอดค่ะ
ตลอดเลยเหรอ รับสมัครเราแค่คนเดียวพอได้ไหมอ่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่
อายุ19ค่ะ
19ชอบรุ่นน้องไหม
เอาเป็นรุ่นน้องเหรอ
เธอไม่ต้องตกใจหรอกใช่เราเป็นรุ่นน้อง
อายุเท่าไหร่
18 18
ก็เลยเรียงไล่ๆกันนั่นแหละ
ไล่ไล่กันใช่ไล่ไล่กันเราไล่เธออยู่ตอนเนี้ยเธอหนีให้พ้นนะ ไม่มีแฟนมีคนมาจีบบ้างไหม
มีเยอะอยู่แต่ไม่ค่อยตอบ
เนี่ยมีเยอะอยู่ เราคงต้องต่อแถวยาวเลยดิอย่างเงี้ย
ไม่ต้องต่อแถวหรอกสำหรับเธออะ
สำหรับเรา ถ้าเราไม่ต้องต่อแถว หมายถึงแบบเราจะไปอยู่คิวไหนเนี่ยถ้าเราไม่ต้องต่อแถวเนี่ย
อยู่คิวที่ตอบตลอด
คิวที่ตอบตลอด เอ้ย เธอมีสเปคไหมสเปคผู้ชายน่ะ
สเปกเหรอ
อือฮึ
ไม่ค่อยชอบสเปกอะแต่ ชอบคนดีมากกว่า
อ๋อ ชอบคนดีสบายมากเรื่องเนี้ยเราเข้าวัดทำบุญตลอดอ่ะ
คนดีแบบต้องดีทุกทางนะ
เออเราดีทุกทางความรักเราก็ดีนะแบบว่าไม่เจ้าชู้ไม่กระล่อนไม่ รักแล้วรักเลยอ่ะ
โมหรือเปล่าเนี่ย
เราไม่ได้โม้ พูดจริงๆไม่เชื่อเธอก็ลองมาคบกับเราดูประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็รู้ วันสองวันก็ได้
แล้วชื่ออะไรเหรอนี่
ไม่ เราชื่อม่อนเราชื่อม่อน ใช่ เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่นคร
นครพนม
นครปฐม
นครปฐมมาแล้ว อืมนครปฐมเหรอเคยมาเที่ยวกรุงเทพไหม
ไม่อยู่ โอยไปบ่อยมากอยู่แถวศาลายาเนี่ย
สารยานไม่รู้จักอ่ะ
แถวมหิดล
เหรอเราอยู่แถวแถวไอ้เนี่ยเธอแถวแถวคลองอ่ะแถวแถวคลองอ่ะ
มีหลายคลองนะ
เราอยู่คลองไอ้เนี่ยคลองนี้กูจนคนนี้กูจองอ่ะ ได้ไปเนี่ยได้ไปเนี่ยมุกเนี่ย
มุกเข้ามา ได้ได้ได้
อ๋อได้ได้ได้มาทำอะไรกรุงเทพอ่ะเธอมาเที่ยวเหรอหรือมาหาใคร
เอาไปนั่นนู่นนี่
อ๋อมารอบหน้าบอกนะเดี๋ยวเราพาเที่ยว
เนี่ยวันที่17จะเข้าไปตัดใหม่
17ตัดไหมเธอไปทำอะไรมา
ไปทำคางมา
อ๋อทำคาง ตอนแรกคิดว่าปานนั่นอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่คิดว่าปานตอนแรกอ่ะเราคิดว่าปานเนี่ยไปทำคางเหรอ
ใช่
เราอยากไปทำไหมเนี่ยเธอ เราอยากไปทำอะไรดีวะ
ทำ
เธอว่าเราควรทำอะไรหน้าตาอย่างเราอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วรอแล้ว
เนี่ย
รอแบบธรรมชาติ
เราหล่อที่จะมัดใจเธอได้หรือเปล่าล่ะ
มาได้
อืมเธอยังบอกคิวเยอะอยู่เลยเรากลัวจะแพ้คนพวกนั้นน่ะเด็
เยอะได้บอกว่าคิวเยอะเลย
ก็เธอเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้บอกคิวเยอะดิบอกว่าอะไรนะมีคนมาจีบเยอะอยู่แต่ไม่ค่อยได้ตอบ
แต่ก็ไม่ตอบเลยไง ส่วนมากก็ในแอปนี่แต่ไม่ค่อยเข้าเลยนานๆเล่น
อ๋อ อืมแสดงว่า
ในเขา พอไม่มีคนคุยก็เล่น
แสดงว่าเป็นบุญเราอะเนี่ยที่เราได้คุยกับเธอนะ เราได้คุยกับเธอเราก็ไม่อยากคุยกับคนอื่นละ เพราะว่ามัน spark ไปแล้วตอนเนี้ย
โมอ่ะ
เราจะโม้ทำไม ถ้าเธอ <coughs> ถ้าเธอเปิดใจรับเราเราก็ไม่คุยกับคนอื่นแล้วแต่ เราไม่มั่นใจไงว่าเธอจะเปิดใจให้เราหรือเปล่า เรากลัวเธอเรากลัวเธอแบบว่าคุยกับเราอยู่ดีแล้วเธอก็หายน่ะ เราไม่อยากอกหักไง
ไม่เคยหายกับใครก่อนนะมีแต่คนหายก่อน
เหรอ แต่เรา ถ้าเราคุยกับเธอเราไม่หายนะเว้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วอะไร คือ
มาแนวนี้ตลอดเลย
เราถึงเอาง่ายถึงแม้เราจะมาแนวนี้เหมือนกับคนอื่นๆอ่ะ แต่การกระทำเราไม่ได้เป็นแบบคนอื่นนะเว้ย
อุ้ยเจอบ่อยเนาะ พูดแบบเนี้ย
เอาแยะเอาแยะเอาแยะเจอบ่อยแยะ โอ้ย เราจะพูดไงให้เธอเชื่อดีเธอคงไม่เชื่อแล้วแหละเพราะเธอช้ำมาเยอะ
ก็ไม่ค่อยไม่เชื่อแล้วไงแบบก็พูดแบบแนวนี้ทุกคนแล้วก็หายคุยได้ไม่ถึงอาทิตย์
อืม อืมเดี๋ยวเราคุยเกิน10 ปีให้ดู
รอ
ใช่เกิน10 ปีเลย จนเราแบบว่า มีงานมั่นคง ยันเกษียณเลยอะ
โมชิบหาย
เอ้าไม่เชื่อเธอก็ลองดู เราขอถามอะไรหน่อยดิเธอ
ทำมาเลย
ถ้ากันเป็นแฟนส้ม แล้วส้มจะเป็นแฟนใคร
อะไรนะ
ถ้ากันเป็นแฟนส้มแล้วส้มจะเป็นแฟนใคร
ส้มหยุด <laughs>
ไม่ใช่ มันเป็นชื่อคน
ส้มควรจะเป็นแฟนใครหรอ
ใช่ส้มจะเป็นแฟนใคร
ไม่รู้อะ
กันเป็นแฟนส้มแล้วส้มจะเป็นแฟนใคร
ส้มก็เป็นแฟนกันไง
ตกลง เธอบอกว่า เป็นแฟนกันเราตกลงแล้วนะเธอเธอห้ามห้ามไอ้นี่นะห้ามเขาเรียกว่านะห้าม ห้ามห้ามผิดคำพูดนะ ได้ไหมได้ไหมพอจะพอแบบว่ากินใจได้ไหมเนี่ย